สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ กิจกรรมนี้เป็นเอาซูมออกก่อน ยังอยู่ในส่วนของบทเพลงที่สั่นไหวในใบแก้ว เราก็จะมาต่อกันในส่วนของเต็มไปเต็มที่กับงานฉลองนะคะ เป็นกิจกรรมหากล่องพรแห่งความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง ตามเบาะแสไปผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยของขวัญที่ฉันเตรียมเองกับมือ มันอยู่ใกล้กับร้านที่ขายของที่ระลึก ฮะ ใกล้กับร้านขายของที่ระลึก คือตรงนี้หรือเปล่าคุณ ร้านขายของที่ระลึกงั้นหรอ ไม่ใช่นี่ร้านขายไวน์ ร้านขายของที่ระลึก เดี๋ยวนะ ร้านขายของที่ระลึกหมายถึงร้านในนี้แน่เลย ร้านในเมืองใช่ไหมคะ ก็ถ้าพูดถึงร้านขายของที่ระลึกแล้วก็ ก็ต้องเป็นร้านที่มีตรงนั้นรูปเพชร นั่นไง อยู่ใกล้กับร้านขายของที่ระลึกน้องหมา เราไม่สนวันนี้ เปิดหีบเลยจ้า ผู้ใด คุณไซรัสเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอจะรู้จักกับลูกสาวของฉัน ถ้าอย่างนั้นเธอก็อย่าลืมอุดหนุนร้านเธอ เอ้า มาจรีเป็นลูกสาวไซรัสเหรอ อุดหนุนร้านเธอให้บ่อยขึ้นล่ะ เด็กคนนี้ชอบฟังเรื่องราวการผจญภัยของฉันเสมอ และตอนนี้เธอก็ยังคงส่งต่อความเลือดร้อน และความกล้าหาญของนักผจญภัยด้วยวิธีเฉพาะแบบของตัวเธอเอง มันดีมากเลยล่ะ เธอจะเป็นความภาคภูมิใจของฉันตลอดไป แต่อย่าเผลอใจเหลอให้เธอได้ยินนะ ไม่งั้น เออ พวกเราทั้งคู่คงกระอักกระอ่วนใจกันนะนะ ฮ่าฮ่า ถ้าอยากเข้าร่วมกิลด์นักผจญภัยโปรด ติดต่อไซรัสหัวหน้ากิลด์
Peace and good health should be enjoyed by all.
นักผจญภัยสาขามอนสแตด
If I can provide everyone with a life such as this,
จ้า ได้เฟอร์นิเจอร์ ประดับตัวร้านมาด้วย
I will be content.
เอ้า แล้วเราปิดไปทำไมเรา ไปเบาะแสที่สอง สวัสดีสหาย ฉันวางของขวัญไว้ใกล้โรงแรมเก่าแห่งหนึ่งในมอนสแตดที่ตอนนี้ ที่นั่นตอนนี้มีแขกจากต่างแดนอาศัยอยู่บ้าง โรงแรมก็ต้องเป็นโรงแรมโกสหรือเปล่า โกสแกน
Welcome. How can I help you?
โฮเทล นู่นใช่ไหมคุณ
Have you heard?
Oh, chasm.
ใช่ไหม
Something dreadful happen again?
คือโรงแรมที่มีฟาตุ้ยอยู่อ่ะ นี่ไงกล่องมันขึ้นแล้วเนี่ย เข้ามาใกล้นิดเดียวเอง วางแล้วแอบวางไว้ข้างหลัง วางไว้ข้างหน้าเดี๋ยวคนในโรงแรมมาเจอสินะ ว่าไงคุณลุง ตระกูลโกสให้บริการชาวมอนสเตดมาโดยตลอด โรงแรมแห่งนี้มีความทรงจำมากมาย มีแห่ง ปีแห่งความวัยเยาว์ได้ผ่านพ้นไปแล้วและไม่หวนกลับ แต่อย่างน้อยครอบครัวและเพื่อนๆก็ยังอยู่เคียงข้างฉัน สหายรักสุขสันต์เทศกาลไวเลตเฟสนะ ในเทศกาลนี้อย่าลืมใช้เวลากับคนที่เธอรักให้มากขึ้นนะ โกสพร้อมให้บริการคุณเสมอ ได้เฟอร์นิเจอร์ เครื่องประดับตัวร้าน รสชาติ ค่ะ จะบอกค้างคาต้องตา อาหารของเราไม่ตรงกับรูปที่แสดงอาจจะทำให้ลูกค้า
A shield is not enough to protect the most important things.
ไม่พอใจ เลยอยากจะทำขนมแบบที่มี
That's why I must also wield a spear.
สีสันสดใส ขึ้นมาเป็นพิเศษ โอ้โห โอ้โห ไปม่อนได้ลองทำ Fisherman Toast แฟนซีด้วยตัวเองด้วยนะ โชคดีที่ไปม่อนฝืนกินมันเข้าไปทั้งหมดไม่อย่างนั้นเชฟกู๊ดฮันเตอร์คงได้มาต่อว่าอาหารชิ้นนี้แน่ เดี๋ยวนะ แล้วมันอร่อยไหม <laughs> ใบที่สามใบไม้ขนาดใหญ่หมุนไปตามสายลมของขวัญนั้นอยู่ใกล้กับกองอัศวินแห่งฟาโวเนียสมาก วิ่งไปเลยสิคะ กองอัศวิน ข้ามไปทางนู้น นี่ ขึ้นไป อยู่ข้างบน อยู่ข้างล่าง อยู่ใกล้ อยู่ตรงไหน วนไปหนึ่งรอบ
Doesn't sound very good.
กองอัศวินมันใหญ่ซะด้วย กล่องอาจจะไม่ดีเทค หืม หืม เอ้า <laughs> แล้วฉันต้องไปตรงนั้นเหรอ มียืดยืดแบบในซูเมรุมา อยากได้ยืดยืดขึ้นมาเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เก็บเห็ดไปด้วย
Share your troubles with the wind.
เก็บทำไมก็ไม่รู้เนี่ย โมนาก็เต็มแล้ว
Yeah.
แล้วก็วิ่งขึ้นไป ปีนขึ้นไป เสร็จแล้วก็ไป ใครเอามาซ่อนตรงนี้ฮะ ใคร โอ้ยเอ๊ะ ตัวร้านค้าแบบใหม่ด้วยเหรอ ใบพัดของกังหันลมหมุนอย่างทื่อๆทุกวัน เหมือนกับเพื่อนในวัยเด็กของฉันไม่มีผิด ไม่ว่าฉันจะพูดเป็นในอย่างมากแค่ไหน ก็ไม่มีอะไร
Peace and good health should be enjoyed by all.
เปลี่ยน เอา อย่านกก็แล้วกันเธอแต่ฉันก็ไม่อยากเป็นฝ่ายพูดมันออก
If I can provide everyone with a life such as this,
มาหรอกนะ
I will be content.
คนแปลกหน้าสุขสันต์เทศกาลไวเลตเฟส ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้คุณอวยพรให้พวกเราทั้งคู่ด้วย อ่า โชคดีนะ <laughs> สวัสดี ฉันวางของขวัญไว้แล้วแถว Cinder Lake น่ะ เป็นที่ที่ฉันชอบไปให้อาหารเป็ด ตอนที่เธอไปหยิบก็อย่าทำให้พวกมันตกใจ ที่ที่ฉันชอบให้อาหารเป็ด เธอคือ ทิมมี่ใช่ไหม อุ๊ย อือหือ ให้เราไปก่อนก็ไม่ได้ ต้องมาตัดหน้ากัน แย่จริงๆเลยเนี่ยฮะ กังหันลม ถ้าพูดถึงที่ที่ให้อาหารเป็ดนะนะ วันนี้ไม่ฆ่านกก็แล้วกัน จริงๆคือ นกน่องไก่เต็มไปหมดเลยคุณ ไป ไล่ไปให้หมดเลย ใช่ตรงนี้ไหม ที่ให้อาหารเป็ด นั่นไง มันจะไม่ใช่ได้ยังไงฮึ ที่ที่ฉันชอบให้อาหารเป็ดน่ะ มาทิมมี่ นั่นไง หน้าแบบนี้มาเลย เป็ดกับฉันเป็นเพื่อนรักกัน ท่าทางตอนว่ายน้ำของพวกมันน่ารักมากเลย แม่บอกฉันว่า อย่าเห็นว่าปกติพวกมันขยับเชื่องช้านะขาที่อยู่ใต้
I will always seek to protect the things that are most important,
น้ำของพวกมันเอาแต่ตี น้ำไม่หยุดเลยล่ะ สุดยอดไป เลย
no matter what it takes,
ทำไมไม่ลองให้อาหารพวกมัน ดูล่ะ
even when it looks futile.
ฉันแน่ใจว่าเธอจะต้องเป็นเพื่อนกับพวกมันได้แน่ ทิมมี่ แน่ใจหรือ ทิมมี่ บนเส้นทางแห่งลมใต้ผู้คนสัญจรผ่านไปมาไม่รู้จบ แต่ประตูข้างแถวริมทะเลสาบกลับไม่มีใครแยแสกล่องของขวัญชิ้นนั้นเลย ประตูข้างตรงนั้นหรอ โอ้โห ถ้าเราว่ายน้ำไปได้นะ วิ่งแล้วกันคุณ <laughs> เราก็มีซายุนี่นะ แล้วทำไมเราไม่เอาซายุมากลิ้งก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ ไหน ไหน นี่ไงล่ะ เอาอยู่ข้างในหรือ ผู้ใดเป็นคนเอามาวางฮึ เออ น่าเบื่อชะมัด เทศกาลไวเลตเฟสทั้งที แต่ฉันยังต้องอยู่เข้าเวร ต้องเฝ้าประตูด้านข้างของเมืองที่ไม่มีคนมาเลยด้วยซ้ำ คนใจดีที่ไม่เคยพบเจอเห็นแก่ของขวัญชิ้นนี้ ได้โปรดมาคุยกับฉันที ช่วยบอกฉันทีว่าตอนนี้ทุกคนกำลังทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่เลยนะ ให้ฉันได้สัมผัสบรรยากาศแห่งเทศกาลบ้างเถอะ คือน่าสงสารจริง ออกเดินทางเถิด มุ่งสู่คลังสมบัติแห่ง คลังสมบัติความรู้แห่งแม่มด ห้องสมุดหรอ เจ้าของดินแดน ไม่ใช่และ แห่งราตรีบริสุทธิ์จะมอบคำอวยพรให้แก่เจ้าเอง คำสมบัติความรู้ แห่งแม่มด
Peace and good health should be enjoyed by all.
กายว่าไง ยิ่งทุกคนในเมืองมีความสุขชีวิตของฉันก็ยิ่งดูไม่มีความหมาย เทศกาลหรอ ทางด้านพ่อคงจะยุ่งมาก ฉันทำอะไรอยู่ที่นี่นะ กลับไปช่วยงานที่บ้านดีกว่า อย่าเศร้าไปเลย เราเอาของของนายไปแล้วนะ บ๊ายบาย ยังไงนะ ไปห้องสมุดกัน มันอยู่ในห้องสมุดใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ว่าแต่เรเซอร์เป็นไงบ้าง แวะไปดูเรเซอร์หน่อยสิ เอ้า ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วหรือ อุ้ย ประตูปิดไล่ด้วย เปิดประตูไม่คุยแล้ว นี่ไงกล่อง กล่องอยู่นี่ เปิดเลยจ้า พี่เชล ผู้ที่ได้รับพรจากพระเจ้า ผู้ซึ่งจิตใจแสวงหาปัญญาอันไร้จุดสิ้นสุดเอ๋ย จงท่องไปยังขุมทรัพย์แห่งความรู้อันไร้ขอบเขตแห่งนี้เถอะ นี่คือโถงเชื่อมระหว่างโลกนี้กับดินแดนแห่งราตรีบริสุทธิ์ ยัง ยังไม่เลิก และยังเป็นสวนสวรรค์สำหรับเจ้าหญิงผู้นี้อีกด้วย ยอยักษ์เอาขึ้นไปด้วย ไม่ต้องรีบร้อนเพื่อ อ่า เข้าพบเจ้าหญิงผู้นี้หรอก เมื่อเจ้าได้ประจักษ์แก่การเกิดและล่มสลายของโลกนับพัน เรียนรู้ความจริงเบื้องหลังปรากฏการณ์ อ่า สรรพสิ่ง เมื่อนั้นบันไดสู่ปราสาทสูงสุดจะปรากฏต่อหน้าเจ้าเอง เพคะ
I will always seek to protect the things that are most important,
ในที่ที่หนูระเบิดปลาบ่อยๆ เดี๋ยว เดี๋ยวคลี
no matter what it takes,
<laughs> มีรถเข็นสินค้าเก่าผุพังอยู่คันหนึ่ง
even when it looks futile.
หนูเอาของขวัญซ่อนไว้ข้างหลังนั่น ถ้าคุณหาเจอแล้วก็มันเป็นของคุณแล้วล่ะ แต่หนูไม่ได้เป็นคนระเบิดรถคันนั้นนะ จริงๆ เลเซอร์เป็นพยานให้หนูได้ เดี๋ยวเดี๋ยวคลี ว่าแต่เลเซอร์อยู่ในนี้ไหมคะ เลเซอร์ไม่อยู่หรอ เลเซอร์ไม่อยู่ คุณลิซ่าเอาเลเซอร์ไปไว้ที่ใด คือ ว่าแต่ประตูตรงนี้มัน มันมีห้องต่อไปจริงๆใช่ไหมคุณ เพราะฉะนั้นเราไป ไปกันดีกว่า ที่ที่คลีระเบิดปลาบ่อยๆ ไม่น่าใช่ตรงนี้เพราะว่า เควส ตรงนี้มากกว่าไหมคะ เควสน้องคลีอ่ะ ใครมาทำ เควส ระดับตำนานก็จะ ก็จะอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวนะ เราต้องหารถที่มัน พังคันนี้หรือเปล่า ใช่ ใช่เลย คลีคะ ไปทำรถใครพัง ว้าว คุณเปิดของขวัญของคลี ของขวัญที่คลีเตรียมไว้แล้ว เก่งสุดๆไปเลย นี่คลีจะมีเพื่อนใหม่อีกคนแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว รอ อ่า คลีแอบออกมาให้ได้ก่อนนะ เดี๋ยวไป <laughs> ทำไมต้องแอบออกมา ไว้เราไประเบิดปลาด้วยกัน มันจะต้องสนุกมากแน่ๆเลย ของตกแต่ง โอ้โห อันนี้น่ารัก อันสุดท้ายมีพื้นที่น้ำตื้นแห่งหนึ่งในบริเวณ Whispering Wood ที่อยู่ใกล้กับ Tinder Lake ตรงนั้นมีท่าเรือเล็กๆอยู่ด้วย ฉันเอาของขวัญวางไว้ใกล้กับที่นั่น ทางขึ้นนั้นไม่เรียบต้องระวังหน่อยนะ เดี๋ยวจะหกล้ม
Peace and good health should be enjoyed by all.
เดี๋ยว ใครเป็น คนเจ้าของขวัญเจ้าของ
I can provide everyone with a life such as this.
ของขวัญ
I will be content.
มันคือท่าเรือตรงนี้ถูกไหมคะ นี่ไง ตรงนี้ เก็บเลย ขอบคุณที่หาของขวัญที่ฉันเตรียมไว้เจอนะ ไขปริศนา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยอ่าน แป๊บหนึ่ง ขอมาอ่านในนี้แล้วกันค่ะ ขอบคุณที่หาของขวัญที่ฉันเตรียมไว้เจอนะ ไขปริศนา หลีกเลี่ยงกับดัก จากนั้นก็พิชิตความท้าทาย แล้วก็ได้รับสมบัติอันล้ำค่า นี่คือสิ่งที่ฉันชอบทำมากที่สุด นานๆทีจะมีโอกาสดีๆแบบนี้ ฉันช่อน ช่อน ช่อน จ้า ฉันซ่อนสมบัติไว้ในป่า พร้อมออกแบบให้มันเป็นเหมือนการผจญภัยเล็กๆ หวังว่าเธอจะไม่พบปัญหาอะไรนะ มันเป็นสมบัติของเธอแล้วล่ะ ขอให้โชคดีในอนาคต ขอแสดงความนับถือนักผจญภัยเบเนต เบเน็ตให้อะไรเนี่ย ของตกแต่งหน้าร้านทานให้อร่อยนะ ดูน่าอร่อยจริงด้วย โอ้ ทีนี้ก็เราก็จะเก็บครบหมดแล้วนะคะ ในส่วนสีสันร้านค้าก็จะรวบรวมชิ้นส่วนร้านได้เก้าชิ้นแล้วด้วย เก็บมาเลยจ้า มา ตกแต่งของในร้านกัน ตกแต่ง ปรับแต่งร้านค้า มีอันนี้ที่ได้เปลี่ยนมานะคะ แล้วก็อันนี้เปลี่ยนมา เดิมทีเป็นป้ายเราเป็นขนมปังแทน แล้วก็เป็นชั้นกับ อันนี้อ่ะ เอ่อ ชั้นต้นไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีลูกโป่งด้วย แล้วก็โอ้ อันนี้ได้มาสองอัน มีธงอันนี้กับอันนี้ อันไหนน่ารักกว่ากันน่ะ อันนี้น่ารักกว่า ไป อ้าว แต่ของประดับร้านสองไม่มี มีแต่อันนี้เหรอคุณ สลับใส่คนละวันอย่างนี้เหรอ นี่ เรียบร้อยแล้ว นึกว่าจะมีส่วนอื่นๆเพิ่มแบบใส่ขยับยับย้าย ได้อะไรแบบนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ วิดีโอจบลงตรงนี้ค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า ชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ
Prices.